สืบสารรักษาต่อยอดสร้างสุขปวงประชาน้ำคือชีวิตแผ่นดิน น้ำคือชีวิตและจะมีสายน้ำใดเสมอเหมือนสายน้ำพระราชาเรือไทยในพระมหากษัตริย์แห่งผืนแผ่นดินนี้อไอ,เอ,เอ้เอียงนะอ้เอียงนี่มีน้ำเพราะว่าฝนน่าจะฝนฝนหนักตว่าี่นี่เพราะว่า แ<ป><า>งไปแล้งเยปีนี้ปีนี้ปีน,ปนี้ไม่มี่มี้ยหนีไม่มีนม่ี่ียง่ไปีไมไี่นี่ีไนี้น่คีไม่มี่มีไม่มมีีนีไ่ัีไมอ่ี กกกกก็็สัอมมมต้้้้งงงทททีีีีีี่่่ยเเลลลๆาาาาาชวนนนรแแจพระปรีชาสามารถของ พระบาทสมเด็จพระประมินทร,รมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิรในการจัดหาแหล่งน้ําเพื่อพัฒนาให้เกิดแหล่งเกษตรกรรมได้ส่งผลให้ราษฎรม,มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นจากหนึ่งเป็นสิบจากสิบเป็นร้อยและทวีจํานวนเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ําอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหลายพันโครงการในทุกภูมิภาค เริ่มจากพระราชดำริเมื่อปีพุทธศักราช2498ในการค้นหาวิธีทำให้ฝนตกนอกเหนือธรรมชาติที่กลายมาเป็นโครงการที่เรียกสั้นๆว่าฝนหลวงซึ่งยังคงทำหน้าที่สร้างสายฝนนอกฤดูกาลช่วยเหลือราษฎรตราจนปัจจุบันสูตรหนึ่งก็เกลือเกลือมันดูดดูดความชืม้ ก็เข้ามาเข้ามาก็ามากลายเป็นเมฆจากเมฆนี้เมฆนี้ก็จะต้องทำให้อันนี้ใส่ความร้อนให้มันขึ้นมันก็ขึ้นไปขึ้นไปสูงสูงมากสูงมากในนี้ก็มีเขาเรียกว่า circulation คือการหมุนเวียนหมุนเวียนของอของลม มันขึ้นขึ้นแล้วตรงนี้ก็ลงขึ้นลงขึ้นลงหมุนเวียนเมื่อหมุนเวียนเม็ดฝนที่เกิดขึ้นในนั้นแล้วมันชนกันชนกันก็เป็นเม็ดฝนใหญ่นี่ก็ขึ้นไปแล้วมันลงลงข้างข่าแล้วก็ขึ้นไปไอ้นี่สกูเลชันหุจราจรของเม็ดฝนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วมันมากขึ้นถ้าเราเติมสูตรหนึ่ง ขึ้นงขึ้นงจนกระทั่งตั้งล่างในสีดําเมื่อสีดําแล้วก็เอาสูตรที่เย็นใส่ที่ใสเนี่ยจะใส่จะใส่ยูเรียซึ่งไม่ไม่เย็นมากนะก็จะทำให้ผลลง การบริหารจัดการแหล่งน้ำภาคเหนือทรงมุ่งเน้นการฟื้นฟูรักษาป่าต้นน้ำการสร้างระบบเก็บกักน้ำในรูปแบบฝ้ายชะลอความชุ่มชืน้นอ่างเก็บน้ำน้อยใหญ่ที่เป็น,นกลไกหลักไม่ให้น้ำไหลลงมาลุ่มน้ำด้านล่างอย่างไร้ประโยชน์ดังเช่นเขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แนวพระราชดำริสำคัญคือการจัดสร้างระบบเครือข่ายน้ำเพื่อบรรเทาได้ทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งดังเช่นโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางสายตอนบนจังหวัดมุกดาหารที่ต่อมาทรงวางระบบให้น้ำน้ำที่เหลือจากอ่างเก็บน้ำห้วยไผ่ผ่านอุโมงคุดลอกเขายาว740เมตรซึ่งพระราชทานชื่อว่าอุโมงค์ลำพยังภูมิพัฒน์มาเพิ่มเติมให้อ่างเก็บน้ำลำพยังตอนบน อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินทรงบรรเทาปัญหาสี่น้ำสามรถของภาคใต้คือน้ำแลง้งน้ำท่วมน้ำเข็มและน้ำเปรี้ยวอย่างได้ผลอย่างเช่นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำบางนาราจังหวัดนาราธิวาสด,ด้านลุ่มน้ำเจ้าพระยาทรงวางระบบเครือข่ายน้ำที่ให้เกิดประโยชน์ ทั้งช่วยป้องกันอุทกภัยและเป็นน้ำทํำเกษตรกรรมยามแง้งเช่นเขื่อนป่าศักด์ชลสิิธิ์จังหวัดลบบุรีทรงพระปรีชายิ่งในการบรรเทาน้ำท่วมกรุงเทพด้วยการลดระยะเวลาระบายน้ำท่วมลงทะเลจาก5ชั่วโมงให้เหลือ10นาทีด้วยคลองลัดโพนอกจากนั้นได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการกักเก็บน้ำแก้มลิงในพื้นที่ต่างๆเช่น สะเก็บน้ำโครงการพระราชานุสาวรีสมเด็จพระสุริโยไทยถ้าหากเก็บน้ำเอาไว้การที่มีน้ำท่วมอย่างที่เกิดขึ้นจะน้อยลงและหน้าแรงคือหมายความว่าอีกสองสาเดือนข้างหน้านี้ซึ่งฝนจะลงน้อยเราเปิดน้ำที่กักเอาไว้มา ทำการเพราะปลูกแม้ข้าวก็ได้ฉะนั้นถ้าหากว่าคิดถึงว่าการบริหารทรัพยากรน้ำในระยะไกลนี้มันต้องคิดให้ดีๆแล้วก็ถ้าถ้าไม่คิดอย่างนี้คิดแต่ใกล้ๆเราก็จตะต้องเผชิญภัยทั้งอุทกภยัยทั้งภัยแรงทั้งสองอย่าง เรื่องน้ำเนี่ยต้องกลาบไคุมทุลพระที่หัวรักษาให้ให้ฉันมาที่นี่บอกมาถามชาวบ้านสิว่าแรงมากไหมมีเพียงแต่น้ำพระราชาเรือไทยจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ก้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินทรงมุ่งมั่นสนองพระบรมราชโชบาย โดยทรงงานติดตามดูแลโครงการพระราชดำริด้านน้ำของรัชกาลที่9อย่างเต็มพระกำลังการทรงงานเคียงคู่สอดคล้องของสองพระองค์เป็นพลังสำคัญให้ราษฎรในพื้นที่ได้ตระหนักในคุณค่าของแหล่งน้ำารสุเดชที่หัวหรือว่าวันนี้เป็นวันที่มีนิดดีที่ท่านทั้งหลายราษฎร ประเทศไทยลุกขึ้นมา,ร,นร,า,าร่วมกันรักษาสมัยอดที่หายากที่สุดในโลกและมีวันจะมีเพิ่มขึ้นในโลกนี้คือน้ำ,น,ำน้ำที่ปเป็นสายใต้แห่งชีตและพระราชปนิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถได้ถ่ายท่อสืบสารมายังพระมหากริยั ที่ทรงควงใหญ่ในประชาชนดุดเดียวกันในช่วงครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสยามกุฎราชกุมารคือช่วงเวลาที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพพยวรางกูลได้ทรงเรียนรู้หลักการทรงงานเรื่องน้ำของสมเด็จพระบรมชนกนาดยิ่งกว่านั้นในยามโดยเสด็จสมเด็จพระบรมราชชนนีเสด็จเยี่ยมรัษดรแต่ละครั้ง พระองค์ได้ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระในการบรรเทาปัญหาด้านดินและน้ำของราษฎรอยู่เสมอนับแต่เสด็จขึ้นทรงราชพระองค์ทรงมุ่งมั่นทรงงานสืบสารรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถในด้านน้ำดังเช่นการบรรเทาปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทรงเป็นห่วง เครือข่ายคลองระบายน้ำที่ขาดการดูแลในช่วงฝนเดือนมิถุนายนพุทธศัการาช2560จึงโปรดให้หน่วยทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์หน่วยราชการต่างๆตลอดจนประชาชนจิตอาสารวมพลังกันกำจัดขยะและวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำไหลในแหล่งชุมชนต่างๆทรงดูแลทุกสุขของราษฎรในแผ่นดินอย่างทั่วถึงโดยทรงพระกรุณา ให้ดำเนินการช่วยแก้ปัญหาน้ำที่ราษฎรถวายดีกาไว้ดังเช่นโครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีส่งผลช่วยเพิ่มปริมาณน้ำให้พื้นที่เกษตรได้2,000ไร่เพื่อให้การทำเกษตรกรรมและปะศุสัตว์ของชาวบ้านได้ผลดียิ่งขึ้นสำหรับเขื่อนปาลาศักดิ์ชรศิธิ์ในปีพุทธศัการาช2547พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 มีพระราชดำริเพิ่มเติมให้หาวิธีเพิ่มน้ำด้วยการเก็บกักน้ำลำน้ำสาขาแม่น้ำป่าสักโดยสร้างอ่างเก็บน้ำเจ็ดแห่งเป็นโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ปัจจุบันเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วทั้งสิน้นและด้วยน้ำพระราชหาฤทัยในความห่วงใย,ยราษฎรอย่างเปี่ยมลน้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามดูแลและต่อยอดโครงการดังกล่าว โดยจัดระบบเครือข่ายน้ําให้ส่งต่อไปยังพื้นที่เกษตรกรรมของราษฎรนับพันครัวเรือนได้อย่างทั่วถึงเพื่อให้ราษฎรได้อาศัยน้ําในการดํารงชีวิตอย่างมีคุณภาพอีกทั้งยังมีการศึกษาเพิ่มเติมถึงศักยภาพของลุ่มน้ําเพื่อประโยชน์ต่อไปในภายภาคหน้า จากต้นทานการทรงงานบรรเทาปัญหาน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ไหลรินต่อเนื่องด้วยน้ำพระราชาฤรืไทยห่วงใหญ่ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถตราบจนปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสืบสารพระราชปณิธาน ในอันที่จะรักษาสายน้ำของแผ่นดินซึ่งโยงใย,ยอยู่ทั่วทุกภูมิภาคให้คงเป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตของอาณาประชาราษสืบไป